ดวงรายวันประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้น สิบสาม ค่ำเดือน เก้า ปีฉลู คนเกิดวันจันทร์ การงาน มีความก้าวหน้า มีโอกาสดีได้แสดงความสามารถและเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ การเงินต้องเก็บเล็กผสมน้อยยังไม่มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ ความรักได้พบรักกับคนอายุน้อยกว่าในที่ทำงานเดียวกัน สุขภาพระวังเวียนหัว สีนำโชคสีเขียว เลขนำโชคเลขเจ็ด คนเกิดวันอังคาร การงาน มีความก้าวหน้าได้รับมอบหมายให้ทำงานโปรเจกต์ใหม่ๆ การเงินรายได้ดีมีเข้ามาทำให้ใช้จ่ายคล่องขึ้น ความรักราบรื่นไปด้วยกันได้ดี สุขภาพระวังปัญหาสายตา สีนำโชคสีชมพูและสีฟ้า เลขนำโชคเลขหนึ่งและเลขสาม คนเกิดวันพุธ การงาน ราบรื่นไปได้เรื่อยๆ ไม่มีปัญหา การเงินคล่องตัวไม่ติดขัด ความรักสดใสชุ่มชื่นหัวใจ สุขภาพระวังภูมิแพ้ สีนำโชคสีดำและสีเทา เลขนำโชคเลขหนึ่งและเลขเก้า คนเกิดวันพฤหัส การงาน มีงานเข้ามาให้ทำตลอดเวลาทำให้รู้สึกวุ่นวาย การเงินได้มาจ่ายไปอย่างรวดเร็วหมดไปกับค่าเดินทาง ความรักห่างเหินกันเวลาไม่ค่อยลงตัว สุขภาพระวังแน่นหน้าอก สีนำโชคสีเหลืองและสีทอง เลขนำโชคเลขสองและเลขสาม คนเกิดวันศุกร์ การงาน ระวังเพื่อนร่วมงานไม่ปรารถนาดีกับเรา การเงินมีแต่เรื่องเสียเงินไม่ควรลงทุนช่วงนี้ ความรักระวังมีเรื่องชู้สาวเกิดขึ้น สุขภาพระวังภูมิแพ้ สีนำโชคสีเหลืองและสีน้ำเงิน เลขนำโชคเลขห้า คนเกิดวันเสาร์ การงาน มีความสำเร็จธุรกิจขยับขยาย องค์กรเติบโต การเงินรายได้ดีมีโชคลาภเข้ามาบ้าง ความรักมุ่งหวังแต่หน้าตาและฐานะระวังช้ำใจ สุขภาพระวังสายตา สีนำโชคสีฟ้าและสีน้ำตาล เลขนำโชคเลขห้าและเลขเจ็ด คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดี การเงินมีรายได้เข้ามาได้รับโบนัสเป็นที่น่าพึงพอใจ ความรักเย็นชาไม่มีความหวานให้กัน สุขภาพระวังท้องเสีย สีนำโชคสีทองและสีน้ำตาล เลขนำโชคเลขเจ็ดและเลขสอง